เราเฮฮา กับตกมันบันเทิง
สนับสนุนโดยบริษัทไทยคมจำกัดมหาชน
พวกเราเฮฮา กับตกมันบันเทิง
เรียบร้องพี่แจ็
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่เต้นครับ
คไรเดอร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แจ็คค่ะ
สวัสดีครับคุณแพท
สอง
ครับผม
อู้ทำไมกระเด็นขนาดนั้นเอาดีนะมีนี่กั้นเนี่ย
มีกั้นไหม
โอ้โห
โอ้
โอ้ไม่เจอนานก็ต้องสะกดเสียงชื่อเขาดังๆหน่อยคุณ
ย ไม่เจอกันนาน
จริง
แพท
ถูกต้องเลย
ครับผม
ก่อนอื่นเลยพี่แจ็คขาโอ้โห
ครับ
ตอนนี้เนี่ยสินค้ามากมายวางอยู่บนโต๊ะของเรา
อือฮึ ถูกต้องฮะ
ใช่
น่ารับประทานมากๆ แต่ก่อนที่จะเข้าสินค้าอยากให้พี่แจ็คอธิบายนิดนึง เกี่ยวกับบทบาทของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมถือ หรือเรียกว่าสสวกันหน่อยค่ะ
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสสวเนี่ยมีหน้าที่ในการส่งเสริมนะครับหน่วยงานที่สำคัญที่สุดหน่วยที่สำคัญที่สุดของธุรกิจไทยก็คือ SME ครับ
ค่ะ
นะซึ่ง SME เนี่ยกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ
เยอะ
นะฮะและในช่วงที่ผ่านมาเจอวิกฤตโควิด -19 ครับนะฮะจากที่เคยขายได้ขายได้น้อยลงจากที่เคยขายได้น้อยก็เลยขายไม่ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ทั้งหมดเลยครับถ้าใครมีโอกาสนะฮะคลิกเข้าไปที่
ค่ะ
www.sme.go.th หรือว่าช่องทาง Facebook นะครับของทางสสวจะเห็นกิจกรรมเพื่อส่งเสริมนะฮะให้
ค่ะ
SME เนี่ยนะครับสามารถจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแข็งแรงทั้งเรื่องความรู้นะฮะทั้งเรื่องของช่องทางในการขาย
ครับ
นะครับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับจนได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพเหมือนที่ตั้งอยู่ตรงหน้านี่แหละ
ตรงนี้เลย
คือจริงๆเอาจริงเนี่ยคนบันเทิงอุดหนุนพี่น้อง SME เยอะนะคือผมไป
ค่ะ
นี่ฮะ
ส่องตามแบบ IG ตามโซเชียลของคนบันเทิงเนี่ยเขาก็อุดหนุนช่วยสนับสนุนกันเยอะเลยอ่ะ
นี่ ถูกต้องฮะล่าสุดเนี่ยนะฮะติดแฮชแท็กเลยนะฮะ SME ไทยสู้ไปด้วยกันนะ
อ่า
คนบันเทิงตั้งแต่ท็อปจรณจ้าจ๋าพิมพ์ลตาจิ๊บปกฉัตรนะฮะแอร์พันธิลาทุกคนเนี่ยนะครับลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยถ้างั้นก็ช่วยกันดีกว่า
ค่ะ
เออ
อุดหนุนคนละเล็กคนละน้อยบางคนซื้อ 200-300 เองแต่บอกโอ้โหได้ของอร่อยมาก
จริงได้ของอร่อยจริงไออย่างมาตอนนี้ทางด้านนี้
ครับ นี่
นี
เนี่ยดารา
นี่
่
เขาโพสต์เลย
อันนี้ของผมนะผมก็ช่วยอุดหนุนนะฮะเป็นนมแพะครับผม
นี
อ๋อ
่
สำหรับใครที่แพ้นมวัวนะฮะแล้วก็ทานเป็นนมแพะได้นะครับแล้วก็ดีต่อถ้าเกิดเป็นคุณแม่เนี่ยนมแพะคือดีมากนะฮะ
ค่ะ อ่า
นี่หลายคนนะหลายคนเขาก็โพสต์ช่วยกันอันนี้เป็นสิ่งที่ดีคืออย่างน้อยเนี่ยคนบันเทิงพอไปเห็นความสำคัญของอย่างที่แจ็คพูดในตอนแรกเนี่ย
เนี่ย ถูกต้อง
ค่ะ
SME มีอยู่ทั่วไปหมดนี่ใครอ่ะ
นี่ท็อปจรนฮะ
พี่ท็อป
ท็อปจรณใช่ไหม
ท็อปจรนโชว์ไข่ครับ
จรน
ฮะ
ใครไม่เคยเห็นท็อปจรนโชว์ไข่คลิกไปดูเลยนะฮะ
ไข่อะไร
นี่
ไข่เค็มครับผม
อ๋อ
แฮชแท็กด้วยท็อปจรนไข่เค็ม
ให้อาบน้ำเยอะๆหน่อย่
ใช
จ้าจ๋าพิมพ์ลตา
นี่พี่จ๊ะจ๋า
โพสต์เรื่องธูปครับมาซื้อธูปมาไหว้สามีครับ
ฉันก็ว่าเห็นอยู่
ฮะ
ซื้อธูปมาไหว้สามี
เออ
ก็เลยโพสต์ให้ดูว่าธูปนี้ดีไหว้สามีแล้วสามีรักสามีหลง
โอ้ยมีหลากหลายผลิตภัณฑ์เลย
เยอะมากๆเนี่ยฮะส่วนหนึ่งก็คือดาราก็ลุกขึ้นมาช่วยกันนะครับแล้วก็ภารกิจสสวอีกอย่างหนึ่งก็คือนะฮะร่วมกับเครือข่ายนะฮะที่เป็นเครือข่ายส่งเสริม
มีหลากหลายเลย ค่ะ
SME อยู่แล้วนะครับช่วยกันดันช่วยกันผลักนะสมาพันธ์ SME ไทยเอ่ยนะโครงการซุปตาช่วยขายคนไทยช่วยซื้อเอ่ยอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีเหล่า
ค่ะ
SME เนี่ยเข้าไปอยู่แล้วก็โพสต์สินค้าให้พวกเราเข้าไปช่วยกันอุดหนุนหน่อย
จริงอย่างของ
อย่างที่ยกมาวันนี้นะยกมาวันนี้เนี่ยอันแรกเลยอันแรกเลยอันนี้โหน่าดโดนมากสำหรับคนรักอาหารทะเล
นี่อย่างของตรงนี้เลยเนี่ย นี่ตรงนี้เลย
ถูกต้อง นะฮะคนนี้ต้องบอกเลยนะฮะเคยเป็นเชฟอยู่โรงแรมดังในกรุงเทพ
ครับผม
ตกงานโควิดรอบแรกเลยนะเพราะว่าโรงแรมโดนก่อนเลย
โดนก่อน
ฮะ
กลับไปอยู่บ้านครับบ้านอยู่ติดริมทะเลทำอะไรดีก็เอาอาหารทะเลครับซึ่งเป็นทรัพยากรที่หาได้ดีที่สุดในตอนนั้นเนี่ยนะฮะเอามาทำเป็นอาหารทะเลที่เด็ดของเขานะฮะหอยหวานนะฮะ
ค่ะ นี่ค่ะ
หอยหลอดหวานนะฮะ
หอยหลอดหวาน
หอยหลอดหวานแพทเล็งอยู่เลยร้านนี้ชื่อร้านว่ามามะซีฟู้ด
โอ้โห ดีมาก มามะซีฟู้ดบอกเลยนะครับว่าตกยากลำบากจริงๆนะฮะนอกจาก
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยขายไม่ค่อยได้
ครับผม
เลี้ยงตัวเองก็ไม่ค่อยได้ยังเอาแมวมาอุปการะอีกตั้ง10ตัว
ตอนนั้นเป็นไม่โอเคตอนนี้เป็นยังไงหลังจากนั้น
ตอนนี้ดีขึ้นหลังจากที่เราไปส่งเสริมช่วยหาช่องทางนะครับแล้วก็พัฒนาเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับจนตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มที่จะเดินหน้าต่อไปได้ในส่วนของชีวิตเขา
ค่ะ นี
นะฮะใครที่ส่นใจมามะซีฟู้ดนะครับอาหารทะเลอร่อยตั้งแต่ปลาอินทรียันถึงของพวกนี้มีหมดครับทุกอย่างกุ้งเกิ้งนะฮะส่งตรงจากทะเลเลย
มีหมดมีหมด
ขยับมาอันนี้ผมชิมมาแล้วเป็นของชำร่วยในงานแต่งพี่ตูนบอดี้
ว้าว
ใช
สแลม
ต้องเป็นข่องบ้านเขาอยู่แล้ว
ตอนแรกไม่รู้นะน้ำพริกเผาผัดสง่าจันทร์คือสูตรไม่เหมือนใครเก่าแก่เพราะว่าคนคิดค้นสูตรเนี่ยเป็นแม่พี่ตูนบอดี้สแลม
ถูกต้องนะฮะแต่คนที่ขายนี่คือคุณต๊อกซึ่งเป็นน้องชายของพี่ตูนบอดี้สแลมผมเคยคุยกับเขาผมถามว่าเฮ้ยระดับพี่ตูนบอดี้สแลมทำไมปล่อยน้องชายขายน้ำพริกเผา
นั่นสิ
เขาบอกว่าหนึ่งคือน้ำพริกเผาเขาอร่อย
อร่อย
เขาเลยอยากทำขายสองก็คือว่ากระเป๋าตังค์พี่ตูนกับกระเป๋าตังค์เขาคนละใบกัน
อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญมาก
อร่อยจริงๆ
เงินเข้าพี่ตูนพี่ตูนขึ้นคอนเสิร์ตมันเรื่องของพี่ตูนไม่เกี่ยวกับเขา
ส่วนใหญ่ เขาไปทำอะไรกันหลายๆคนที่ดูอยู่และอยากจะอุดหนุนเนี่ย
อันนี้
คลุกข้าวได้
เธอ
คลุกข้าวได้เลย
คลุกข้าวนี่ร้อนๆนี่สุดยอดเลย
คลุกข้าวได้นะฮะหรือว่าขนมปัง
คลุกข้าวเลย
spread แล้วก็เอาหมูหยองโรยข้างบนก็คือน้ำพริกเผาผัดนี่คือได้เลย
จบเลย
แล้วก็ทำหอยลายผัดเอ่ยทำหมูผัดพริกเผาเอ่ยใดๆก็แล้วแต่ที่มีคำว่าพริกเผาเอาตัวนี้สง่าจานไปสุดยอด
จ บรายการ 1ขวด
สุดยอด
ต่อไปคุณผู้ชมผัดไทยเนี่ยเขาบอกว่าจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำปรุงรส
ค่ะ
ถูกต้องครับและที่นี่ฮะชฎาไทยเนี่ยต้องบอกว่าทางสสวเนี่ยเข้าไปช่วยส่งเสริมแล้วก็พัฒนานะครับจน product นี้สวยงามนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับเขาพัฒนาต่อยอดตอนนี้เขาทำผัดไทยนะพี่เต้นนะฉีกซองออกมาปั๊บมีเส้นมีน้ำซอสผัดอร่อยมากตอนนี้มีน้ำจิ้มอื่นๆอีกในแบรนด์ของเขาชฎาไทยพี่จะกินน้ำจิ้มปิ้งย่างก็มีน้ำจิ้มสุกี้ก็มีน้ำจิ้มข้าวมันไก่ยังมีเลยแต่อันนี้ฮะสุดยอดอันนี้เป็นเขาเรียกว่าแพ็คมาอย่างดีนะครับแล้วก็ใครจะทานผัดไทยตอนนี้ง่ายมากๆแล้วนะแค่ฉีกซองผัดได้เลย
ต่อไปสายมะขามอันนี้ต้องชอบ
มะขามหวาน
เมื่อกี้เห็นพี่พูดถึงเพชรบูรณ์
ใช
เพชรบูรณ์
ต้องช่วยอีก
่
นี่ไงน้ำท่วมเลย
แล้วนะต้องช่วยแล้วนะเพราะนี่แหละคือผู้ประกอบการครับเพชรบูรณ์ครับเอา
ยังไง ฮะ
มะขามพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับของเพชรบูรณ์เนี่ยเอามาทำแบบเขาเรียกว่าแกะเปลือกแกะเม็ดนะฮะไม่ต้องกลัวติดคอแล้วก็แพ็คเนี่ยสะอาด
อ๋อ
นี
สะอาดนะครับเพราะแยกเป็นแท่งๆเลยครับ
่ โอ้แพทกำลังดูอยู่ว่าเขาแพ็คเนี่ยแยกเป็นแท่ง
ไม่มีการแบบ ถูกต้อง แยกเป็นแท่งมาเลย
ปกติเราจะทานคือมันก็จะอยู่ในกล่องแล้วก็มา
แล้วปริ้นเม็ดออก
ถูกต้อง
เป็นเม็ดอันนี้เขาแยกมาเป็นแท่ง
แล้วไม่มีเม็ดเนี่ย เอาไปให้น้องทานนะดูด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 ไม่มีปัญ่หาเลยไม่งั้นไม่ติดคอ
ใช มันตาชมากแม่
มันตัชมากๆถูกต้องแล้วเขา
เออ
ค่ะ
ก็มีอย่างอื่นด้วยพวกแบบเคลือบช็อกโกแลตเอยเคลือบ white chocolate เอยแต่อันนี้ถือว่าเป็นสินค้าขายดีของเขาเลย
อีกอันหนึ่งวันนี้ไม่ใช่ของกินนะต่าง
อ่า
ครับ
จากพวกแต่ว่าอันนี้คือกำลังมาเลยคือคนรักต้นไม้เนี่ยฮะจะเล่นต้นไม้เนี่ยคืออันนี้เป็นอีกหนึ่ง
นะ
item เลยนะฮะเขาบอกคือสเปรย์บำรุงต้นไม้พับพี่แพน
นะฮะคือต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยนะครับถ้าไปดู Facebook เนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นน้องเดือนออร์แกนิกฟาร์มตอน
ค่ะ
อ่า
แรกก็เฮ้ยเจ้าของชื่อน้องเดือนเหรอไม่ใช่ครับน้องเดือนคือฟาร์มหลักเขาทำไส้เดือน
อ๋อ
เขาก็ตั้งชื่อน่ารักเลยว่าน้องเดือนออร์แกนิกฟาร์ม
น้องเดือน
อ๋อ
แต่เขาเนี่ยพัฒนามานะฮะแล้วตัวนี้มี2สูตรสูตรหนึ่งพ่นใบพี่ใบไอ้พวกเดี๋ยวนี้โหต้นไม้ที่เราเลี้ยงกันนะ
อืม อืม
แพงๆด่างๆถูก
ใบต้องสวยนะ พ่นใบใบจะสวยงามแล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งคือพ่นที่ดินพ่นที่ดินก็คือจะบำรุงดินแล้วก็บำรุงต้นด้วย
ทิ้งท้ายครับจากที่ได้ไปสัมผัสจากผลิตภัณฑ์ชุมชนชาวบ้านมาเนี่ยแววตาเขาเป็นยังไงไม่ได้รับการต่อยอด
คือต้องบอกเลยนะครับว่าเขาทุกคนเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องการที่สุดก็คือกำลังใจ
อืม
นะฮะนอกจากกำลังใจคือความรู้ในการพัฒนาต่อไปเพราะ ประเทศเราเนี่ยนะครับมีแต่ของดีอยู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ
ครับ
นะฮะส่งเสริมนะครับบรรดา SME เนี่ยนะครับให้เขามีงานการทำนะฮะมีอาชีพนะฮะแล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้าหลังจากสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นและเกิดการพัฒนารวมถึงการช่วยเหลือของคนไทยด้วยกันนะฮะ
อืม
สิ่งที่ทุกคนตอบกลับมาก็คือคำว่าขอบคุณมากๆ
อ่า
นี่
ทุกคนมีความสุขมากตั้งแต่ตกมันบันเทิงสัปดาห์ที่แล้วพี่เต้นนะฮะบรรดา SME ที่ออกกับตกมันบันเทิงไปขายดิบขาย
เนาะ
โอ้ดีใจ
ดีแล้วก็ตอบกลับมาว่าขอบคุณมากๆจริงๆในช่วงสภาวะแบบนี้ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันใครจะช่วยเรา
นั่นแหละคือรายละเอียดเนี่ยมันเยอะมากจริงไป
จริง
ครับ
ดูต่อได้ในคุยขโมงบ่าย 3 โมงก็ยัง
ค่ะ
ครับผมครับผมถูกต้องฮะ
นำเสนอต่อเนื่องนะในสัปดาห์หน้าเนี่ยคุณผู้ชมคือจริงๆเนี่ยความรู้ความสามารถคนไทยเก่งอยู่แล้วมาต่อยอดหน่อยไปดูรายละเอียดได้ใน
ถูกต้อง
Facebook สสวก็ได้เนาะ
ถูกต้องครับผมนะฮะแล้วก็ฝากไว้จริงๆฮะ
วันนี้ขอบคุณแจ็คมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากๆครับพี่เต็
ขอบคุณค่ะพี่แจ๊คคร
ขอบพระคุณครับ
นครับขอับคุณครับขอบคุณ
บ
ลาไปก่อนนะคุณผู้ชมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ